วิธีการหาไอเดียในการทำ E-Book สำหรับมือใหม่ สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาพบกับผมแบงค์นะครับกับช่วงที่มีชื่อว่าเขียน E-Book ฮุกเงินล้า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 นกันอีกแล้วนะครับวันนี้มาพบกับผมในหัวข้อวิธีการหาไอเดียในการทำ E-Book สำหรับมือใหม่นั่นเองนะครับผมมือใหม่เนี่ยหลายๆคนนะครับอยากที่จะทำ E-Book เป็นของตัวเองแต่มองภาพไม่ออกนะครับว่าฉันจะเริ่มต้นหาไอเดียยังไงแล้วก็ไม่รู้ว่าฉันมีประสบการณ์อะไรนะครับจะเอาอะไรมาถ่ายทอดอย่างที่ผมบอกนะครับว่าผมจะบอกเสมอเนาะไม่รู้ว่าหลายคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับเป็นคลิปแรกหรือเปล่าถ้าเกิดว่าเพิ่งมาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับก็กลับไปดูคลิปอื่นๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นรายการนักเขียนไส้เปียกหรือว่ารายการเขียน E-Book ฮุกเงินล้านอันนี้นะครับผมในนั้นเนี่ยก็จะมี trick ต่างๆเนาะอาจจะเป็นเกร็ดเคล็ดลับต่างๆจากประสบการณ์ส่วนตัวของผมเองนะครับแล้วก็จากลูกศิษย์หลายๆคนนะครับผมที่เข้ามาเรียนกับผมเนาะหลายๆคนเนี่ยมองไม่ออกว่าฉันมีประสบการณ์อะไรผมบอกเสมอว่านักเขียนไม่ใช่นักวิจัยนะครับแต่นักเขียนเนี่ยเท่ากับนักถ่ายทอดประสบการณ์ผ่านตัวหนังสือเราพูดยังไงเราก็สื่อสารแบบนั้นแหละไม่ต้องไป fix ตัวเองมากจนเกินไปนะครับสำหรับมือใหม่นะเพราะว่าเวลาที่เรา fix ตัวเองตีกรอบตัวเองมากจนเกินไปนะครับเราจะมองไม่เห็นถึงคุณค่าที่เราจะถ่ายทอดจริงๆให้กับเขาอะเวลาเราทำ E-Book ขึ้นมาครับมองไว้เลยนะว่ามันเป็นสินค้าตัวหนึ่งเป็นสินค้าที่จะช่วยแก้ปัญหาให้กับผู้คนหรือว่าช่วยยกระดับผู้คนให้มีชีวิตที่ดีขึ้นใครที่อ่าน E-Book ของเราเนี่ยเขาจะมีชีวิตที่ดีขึ้นแล้วจะหาไอเดียจากไหนอะโค้ชมองยังไงก็มองไม่ออกฉันมีคุณค่าอะไรอะอย่างที่บอกนะครับหลายคนถ้าเกิดว่ามองไม่เห็นคุณค่าที่ตัวเองยืนอยู่หรือจุดที่ตัวเองยืนอยู่เนี่ยถ้ามองไม่เห็นตัวเองว่ามีคุณค่าอะไรก็ไม่สามารถที่จะถ่ายทอดให้กับคนอื่นได้จริงไหมนะครับเดี๋ยววันนี้มาดูกันว่าเราจะหาไอเดียจากที่ไหนได้บ้างนะครับแล้วสิ่งที่เรามีเนี่ยตลาดต้องการหรือเปล่าแล้วมันจะสามารถที่จะนำมาเขียนเป็น E-Book ได้ไหมนะครับอันนี้ให้ทริคสำหรับมือใหม่เลยคุณสามารถนำไปทำเป็น E-Book เนี่ยเท่าที่คิดดูแล้วนะน่าจะไม่ต่ำกว่าหลักพันเล่มเลยนะครับก่อนอื่นนะครับเข้าไปที่เว็บไซต์นี้เลยนะครับชื่อว่าพันทิป PANTIP คลิกเข้าไปเลยนะครับผมในพันทิปเนาะเพราะว่าหลายๆคนที่เข้ามาในพันทิปเนี่ยส่วนใหญ่นะจะมีปัญหาหรือว่ามาหาไอเดียมาหาประสบการณ์ต่างๆเนาะที่แบบว่าเราอาจจะไม่เคยคือไม่มีใครที่รู้ทุกอย่างบนโลกใบนี้หรอกพอเราเข้ามาในพันทิปนะครับหลักๆนะครับผมเวลาเลื่อนเข้ามาดูแล้วเนี่ยเราจะเห็นหมวดหมู่หรือว่าเลือกห้องนะครับในพันทิปเนี่ยเขาจะแบ่งเป็นห้องๆเนาะก็น่ารักมากเลยนะครับอย่างก้นครัวเนี่ยครับในห้องก้นครัวเนี่ยเราจะเห็นว่าเขาจะมีสูตรอาหารสูตรขนมสูตรเครื่องดื่มมีเยอะแยะเต็มไปหมดเลยเวลาที่เรามาดูไอเดียจากตรงนี้เนี่ยเราก็เอาไปหัดทำเป็นของตัวเองไม่ได้ให้ก๊อปเขานะแต่ให้เอาไปลงมือทำเป็นของตัวเองถ้าเรายังทำไม่เป็นนะเราก็ไปฝึกทำก่อนอย่างที่ผมบอกช่วงต้นคลิปเนาะว่านักเขียนเนี่ยคือนักถ่ายทอดประสบการณ์ผ่านการเขียนซึ่งประสบการณ์เนี่ยอาจจะเป็นประสบการณ์ส่วนตัวของคุณเลยก็ได้หรือเป็นประสบการณ์จากคนอื่นที่คุณเรียนรู้มาแล้วตกผลึกเป็นของคุณเองย้ำนะครับว่าเป็นของคุณเองยกตัวอย่างง่ายๆห่อหมกปลาช่อนห่อหมกปลาช่อนเนี่ยคุณอาจจะทำไม่เป็นนะแต่ถ้าคุณ หัดทำเอง ไม่ใช่ไปก๊อปรูปของเขามานะ แล้วก็เอามาทำอย่างนี้อันนี้ไม่โอเคนะหัดทำด้วยตัวเองเลย ด้วยส่วนผสมพวกนี้แหละนะครับหรืออาจจะเติมสูตรอะไรของคุณเนี่ยเพิ่มเติมเพื่อให้แบบว่ามันดูมี detail อะไรบางอย่างที่แบบว่าไม่ได้เหมือนเขาทั้งหมดอ่ะให้คุณเนี่ยมาดูตัวอย่างจากตรงนี้ย้ำนะครับว่าดูเป็นตัวอย่างนะหัดทำแล้วก็ถ่ายรูปอะครับอย่างที่ผมบอกเนาะเวลาทำ E-book เนี่ยถ้าเรามัวแต่อธิบายเป็นภาษาเขียนนะครับหรืออธิบายมันผ่านทางตัวหนังสือเนี่ยมันจะยาวมากแล้วบางทีคนก็ไม่เห็นภาพแต่ถ้าเกิดว่าเราถ่ายรูปเนี่ยถ่ายให้หมดเลยแล้วก็ใช้ปริมาณสัดส่วนเท่าไหร่อะไรยังไงตามวิธีการแบบนี้เลยเราสามารถที่จะถ่ายทอดวิธีการทำห่อหมกเงินล้านเนี่ยยกตัวอย่างนะคุณแค่นำมาประยุกต์กับการตั้งชื่อนะครับเดี๋ยวจะมีคลิปสอนเกี่ยวกับการตั้งชื่อไว้ด้วยนะครับก็รอติดตามกันละกันเนาะในคลิปต่อๆไปนะครับแนวทางคอนเซปต์นะครับถ้าเกิดว่าเรามีไอเดียแล้วเนี่ยเราจะสามารถเนรมิต E-Book ขึ้นมาได้ทั้งเล่มเลยส่วนของวิธีการเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากแต่ไอเดียเนี่ยแหละครับอยู่ที่ว่าใครจะมองได้ขาดกว่ากันใครจะหาได้เจอและเห็นคุณค่ามันมากกว่ากันคือเราเวลาเราทำ E-Book ขึ้นมาสักหนึ่งเล่มนะครับเราเหมือนเป็นคนที่ขายไอเดียขายความรู้ขายจุดขายที่มันแบบว่าแตกต่างจากที่อื่นการหาข้อมูลเนี่ยมันมีเยอะอยู่แล้วนะครับใน Google ใน Facebook ใน YouTube ในพันทิปเนี่ยก็มีนะครับอย่างที่หลายๆคนเห็นอันนี้จริงๆก็สามารถเอามาทำเป็น E-Book ที่เพิ่มจุดขายได้นะอย่างเช่นยกตัวอย่างนะ10 สูตรเบเกอรี่อุ๋งอุ๋งทำกินก็ได้ทำขายก็ปังอะไรทำนองนี้นะครับอันนี้ให้คร่าวๆไปเนาะเนี่ยเราจะเห็นว่ากระบวนการเนี่ยครับมันไม่ได้ยากเลยเราถ่ายรูปเสร็จปุ๊บเราก็มาอธิบายใต้ข้อความซึ่งถามว่าคนเขาจะรู้สึกคุ้มเหรอโค้ชเขาจะรู้สึกคุ้มไหมเนี่ยมันอยู่ที่ว่าเขาได้ประโยชน์จากมันจริงไหมเขาเชื่อไหมว่าสิ่งที่คุณถ่ายทอดไปเนี่ยเขาจะสามารถทำได้จริงๆนะครับถ้าเขาเห็นว่ามันมีประโยชน์เขาจะซื้อแต่ถ้าเขาไม่เห็นคุณค่าเขาก็ไม่ซื้อนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราออกมาทำ E-Book นะครับเราไม่ต้องไปซีเรียสไม่ต้องไปแบบว่า fix ว่าเฮ้ยมันจะขายได้ไหมขอแค่เราทำให้มันมากขึ้นนะครับเราจะมีทักษะในการถ่ายทอดสิ่งเหล่านี้มากขึ้นโดยที่แบบว่าไม่ต้องไปลงทุนอะไรมากมายเลยใช้ต้นทุนทางความคิดของเราเนี่ยครับนำมันออกมานำมันมาถ่ายทอดนะครับแล้วฝากขายไว้ในเว็บไซต์ต่างๆหรือนำไปทำการตลาดผ่านทาง Facebook ผ่านทางโซเชียลมีเดียต่างๆได้ทั้งหมดเลยนะครับเดี๋ยวจะมีคลิปที่จะมาบอกว่าเราจะเอาไปขายแบบไหนได้บ้างนะครับผมส่วนใครก็ตามนะครับที่อยากจะไปเรียนรู้การทำ E-Book แบบเจาะลึกแบบจริงๆจังๆแล้วรอไม่ไหวแล้วนะครับผมก็มีคอร์สหนึ่งนะครับเป็นคอร์สสุดฮิตของผมเลยนะครับชื่อคอร์สว่าสร้าง E-Book เงินล้านด้วยมือถือนะครับผมเดี๋ยวจะขึ้นไว้ตรงนี้เลยเนาะก็สามารถที่จะคอมเมนต์หรือติดต่อทางแอดมินเพจ โค้ชแบงก์ BookExpert ได้เลยนะครับเนี่ยครับแล้วก็ไอเดียเนี่ยก็จะมีเยอะเนาะไม่ได้มีแค่ในส่วนของการทำอาหารอย่างเดียวนะครับลองไปค้นหากันได้เลยเนาะในนี้นะครับเราอาจจะเป็นคนที่แบบว่ารวบรวมปัญหาเหล่านั้นนะครับที่คนกลุ่มนั้นเจอแล้วเอามาทำเป็น E-Book ของเราก็ได้โอเคก็พอหอมปากหอมคอนะครับเป็นยังไงกันบ้างนะครับทุกคนวิธีการหาไอเดียในวันนี้เนาะหลายๆคนก็น่าจะเห็นภาพการทำ E-Book กันมากพอสมควรแล้วล่ะแต่นี่เป็นเพียงแค่ไอเดียนะครับถ้าอยากจะรู้ trick ต่างๆหรือว่าวิธีการทำแบบเจาะลึกจริงๆเนี่ยอย่างที่บอกเนาะผมมีคอร์สตัวหนึ่งที่มีชื่อว่าสร้าง E-Book เงินล้าน ด้วยมือถือนะครับผมสำหรับใครที่สนใจสามารถติดต่อเพจโค้ชแบงค์ BookExpert ไปได้เลยนะครับหรือสำหรับใครที่อยากจะอ่านเป็นเวอร์ชั่นหนังสือเล่มก็มีเล่มนี้นะครับคัมภีร์เขียน E-Book ให้ปังทำตังด้วยมือถือนะครับก็สามารถซื้อไปอ่านกันได้นะครับสำหรับไทยนักเขียนอย่างเรานะครับตัวนี้เนี่ยช่วยได้เยอะมากๆเลยนะแล้วก็หลายๆคนเนี่ยสามารถที่จะนำไปสร้าง E-Book หลักหมื่นหลักแสนกันได้นะครับเยอะมากๆเลยแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นครับมันอยู่ที่ไอเดียของคุณในแต่ละเรื่องเนี่ยมันตอบโจทย์กับผู้คนได้มากน้อยขนาดไหนเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าสิ่งเหล่านั้นเนี่ยคุณค่าที่คุณถ่ายทอดออกไปเนี่ยมีคนเห็นคุณค่ามากน้อยขนาดไหนนั่นเองนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับเราเป็นนักเขียนนักถ่ายทอดประสบการณ์ผ่านการเขียนเนี่ยเป็นนักสร้างคุณค่าอยู่แล้วไม่จำเป็นจะต้องไปโฟกัสตรงนั้นมากขอแค่เพียงเราเนี่ยถ่ายทอดคุณค่าออกมาให้ได้มากที่สุดไม่มีหรอกนะที่แบบว่าทำเล่มเดียวทำปกเดียวแล้วปังได้ยอดแบบหลักล้านเลยนะครับเป็นไปไม่ได้ต้องผ่านกระบวนการฝึกฝนมามากพอสมควรเหมือนกันแล้วเวลาที่คุณทำมากเนี่ยครับมันจะทำให้คุณจับแนวทางได้ว่าอะไรคือจุดที่ทำให้คุณเนี่ยสามารถที่จะสร้างรายได้ผ่านการทำ E-Book หรือผ่านการเขียนเนี่ยได้มากที่สุดนั่นเองนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมใครที่ดูผ่านเพจโค้ชแบงค์เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด See First ไว้ด้วยแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม